กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามีเกมใหม่ที่เราจะมาแนะนำกันอีกแล้วนะผมของค่ายจีนนะครับผมซึ่งเรานะฮะเคยทำคลิปเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรนะครับผมหรือว่าจะเป็นเกมมหาเวทผนึกมารนะครับผมแต่เกมนี้ทุกคนดูแค่หน้าปกรุ่นก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมเป็นการรวมอนิเมะทุกอนิเมะมารวมนั่นเองนะผมยำทุกอย่างเลยนี่คือนารูโตะนะครับผมจำได้แล้วก็จะมีบีทเทพมรณะด้วยนะครับผมรวมถึงนี่ครับทุกคนดาบพิฆาตอสูรโอ้โหมีวันพีซด้วยนะครับผมแล้วก็โงกุนด้วยโอ้โหคือยำทุกอย่างมารวมกันนะทุกคนนะโอ้โห ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสอนโหลดนะครับผมแล้วเราก็จะมาสอนสมัครรวมถึงนะครับผมเราก็จะพามาดู gameplay คร่าวๆแล้วกันนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับผมก็ต้องฝากให้เครดิตเขาหน่อยละกันนะครับผมสำหรับพี่เขานะครับผมก็คือพี่ cr.Jameindy นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาค้นหาเกมมานะครับผมอันนี้ผมไปเจอใน YouTube มานั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ละกันนะครับผมซึ่งก็ไปกดตามลิงก์ได้เลยนะครับผมซึ่งเราก็ต้องขออนุญาตมาบอกต่อหน่อยละกันนะสำหรับคนที่ อยู่ในกลุ่มของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน Facebook นะครับผมหรือว่าใน YouTube ละกันนะครับผมเผื่อใครที่เข้ามาแล้วเจอนั่นเองนะครับผมและอยากเล่นนะซึ่งในการสมัครนะครับผมก็จะเหมือนกับเกมอื่นเลยนะครับผมที่เราเคยสมัครไปทุกๆเกมนะครับอย่างแรกเลยที่เราต้องเตรียมนะครับผมคือ ID เราคิดมาก่อนเลยว่าจะเอา ID อะไรนะครับที่เราจำได้อย่างที่2เลยนะครับผมก็จะเป็นบัตรประชาชนจีนนะครับอันนี้คือขาดไม่ได้เลยซึ่งส่วนตัวเนี่ยมันก็จะมีในลิงก์เยอะแยะมากมายในเว็บนะครับผมซึ่งมันก็ต้องมานั่งหานะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้นั่งหาแบบนั้นครับผมซื้อเลยนะครับซื้อรอบเดียวเล่นได้ยาวๆเลยนะครับผมมา 2-3 ปีแล้วด้วยซ้ำนะครับผมและใช้ได้ทุกเกมเลยนะผมของเกมจีนนะครับอันนี้ผมก็ไปหาซื้อมาแล้วกันนะครับซึ่งถ้าใครขี้เกียจก็ไปหาซื้อกันได้แล้วกันนะผมสำหรับบัตรประชาชนจีนตรงนี้โอ้ยลิ้นพันไปหมดแล้ว <laughs> แต่นั่นแหละครับถ้าไม่ซื้อนะครับผมก็ต้องหาไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอันนี้ไม่มีวิธีแก้จริงๆนะทุกคนนะโอเคครับอันนี้ก็เป็นการใส่ ID นะครับผมสำหรับด้านบนนะครับอย่างที่2คือการใส่รหัสนะครับอย่างที่3คือการยืนยันรหัสนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตใส่สักครู่นะฮะ และก่อนที่ใส่เสร็จนะครับผมเราอย่าลืมกดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันในการสมัครนั่นเอง พอเรากดยืนยันสมัครเสร็จนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมติ๊กถูกนั่นเองนะครับผมเรากดตกลงยืนยันไปนะครับซึ่งมันก็จะข้ามมาในโหมดนี้นะครับผมบัตรสำหรับตรงนี้นะครับเราไม่ต้องไปกรอกนะครับตรงนี้คือเบอร์โทรไม่จำเป็นนะครับผมไม่ได้สำคัญแต่ตรงนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญนะครับผมคือบัตรประชาชนจีนนั่นเองนะครับซึ่งด้านบนจะเป็นชื่อนะครับด้านล่างจะเป็นเบอร์โทรนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมสำหรับคนที่มี ID เกมนี้อยู่แล้วของดาบพิฆาตอสูรนะครับเพื่อนๆลองกดเข้าดูนะครับผมอาจจะเล่นได้เลยไม่จำเป็นต้องหาใหม่เลยก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับผมก็ต้องหาบัตรประชาชนจีนเพื่อมายืนยันตัวตนนั่นเองนะจ๊ะ พอเราเข้ามาสู่หน้าตาเกมนะครับผมเราก็มาเลือกเซิร์ฟกันได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมตอนนี้เซิร์ฟก็เปิดไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมมากดติ๊กถูกกันด้วยนะครับผมถ้าไม่กดติ๊กถูกก็เข้าเกมบ่ได้เด้อกดเข้าไปในเกมกันเลยซิอุ้ยมีให้เลือกด้วยครับผม อ๋อว่าเราอยากจะเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ ก็จะมี วันพีชนะครับผมดาบพิฆาตอสูรดราก้อนบอลนะฮะรวมถึงฝั่งขวา โจโจ้ป่ะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วก็ไอตัวนี้มันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะทุกคนนะไอนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเดียวกันนี่หว่า <laughs> ซึ่งถ้าเราจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมทีมใดทีมหนึ่ง เราก็ต้องเลือกนี่ครับผมดาบพิฆาตอสูรเอ้ยไม่เบื่อแล้วเอาโงกุนดีกว่าทุกคนไปตำนานแบบเก่าๆบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งเราก็ยังไม่รู้จักตัวละครเยอะขนาดนั้นนะทุกคนนะโอ้โหตัวละครโคตรเยอะเลยนะครับอนิเมะเต็มไปหมดซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ดูมากมายอยู่แล้วนะครับผม เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมรู้ซิว่าสอนเล่นจะเป็นยังไงนะครับผมเนื้อเรื่องต่างๆนะครับอ๋อก็คล้ายๆกับเกมดาบพิฆาตอสูรเลยนะทุกคนนะก็จะเป็นการต่อสู้แล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับผมเอาอันนี้วันพีชนี่น้องสาวของสโมเกอร์นะครับผมอันนี้จำได้อยู่โอ้แล้ว buff เหมือนเป๊ะเลยนะครับดูจากทรงแล้วน่าจะที่เดียวกัน <laughs> น่าจะมาจากที่เดียวกันแน่นอนแล้วนะครับผมโอ้โห แล้วก็มีอะไรฟังก์ชันอะไรอีกโอ้มีกาชาปองด้วยนะครับผม โอ้โหกาชาปองว่ะอันนี้ก็น่าจะการันตีอยู่แล้วแหละตามไป3ตัวหน้าตู้เราเบจิต้านะครับผมระดับ SR นะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวต้องมีร่างใหม่แน่ๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตข้ามไปตอนที่ฝึกฝนเสร็จแล้วดีกว่านะครับผมเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นระบบเหมือนเดิมแหละสักครู่ครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับผมวันนี้เราก็มาสู่เลเวล7เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเท่าที่ผมดูมานี่ผมบอกเลยว่าโอ้โหเยอะมากๆอนิเมะนะครับผมเยอะสุดๆนะฮะเราเข้ามาส่องกันเลยละกันนะครับผมก็มีระดับถึง SSR แบบเป็นอะไรวะเนี่ยมันเป็นแบบมีรูปอะไรสักอย่างเนี่ยผมมันก็ไม่ชัวร์แต่โคตรเยอะเลยนะครับดู SSR ดิ โอ้โห SSR แล้วก็มีอะไรอีกเมื่อกี้แป๊บๆ SP ด้วยนะครับผมตัวแรกก็คือโบฮาแอนคอกที่มาจาก One Piece นะทุกคนนะ โอ้โหแต่ที่รู้ระบบเยอะจริงนะครับดูดิ มหาเวทผนึกมารนะผมโงกุลเซนไซย่านะฮะวันพีชนะครับโอ้โหมี อันนี้มันอยู่นิกะไม่ใช่เหรออันนี้มันอยู่ภาคอันนี้ไม่ใช่เหรอครับเนี่ยไคโดใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะฮะบีเทพมรณะนะครับผมโอ้โหนารูโตะนะครับผมการะก็มาอันนี้นักร้องก็มานะครับผมเนซึโกะจังก็มีเบียคุยะก็มานะครับเคมปาจิอีกเอ้ยไอ้นี่ก็มา โอ้โหจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ชอบเหมือนกันแล้วก็มีคิรัวด้วยนะครับผมโอ้โหดูดิ เรื่องเยอะจัดๆนะทุกคนนะก็ถ้าเล่นแบบว่าขำๆก็ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าเกมแนวนี้ก็อย่างที่บอกไปดูจากทรงแล้วไม่น่าใช่ของแท้นั่นเองนะครับผมนะฮะก็ต้อง เล่นแบบว่าต้องน่าเล่นเอามันนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าเล่นเอาที่เราชอบเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะมีระบบที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถสุ่ม10 ครั้งนะครับผมเพื่อลุ้นรับตัวละคร SSR ได้3 ตัวนะครับผมซึ่งเราสามารถรับได้ตัวหนึ่งนะครับผมประมาณนั้นเลยซึ่ง tier list อะไรต่างๆก็ยังไม่มีนั่นเองนะครับผมฮะรวมถึงตรงนี้นะครับผมระบบเกมต่างๆก็คล้ายๆกับดาบพิฆาตอสูรเลยนะครับผมแต่เพิ่มเติมมาคือมีอนิเมะหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ถือว่าก็ชอบเลยนะ <laughs> ส่วนตัวผมชอบมาก เพราะว่ามันก็เราเป็นคนที่ชอบเล่นดูอนิเมะอยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่ได้ดูกันขนาดนั้นนั่นเองนะจ๊ะซึ่งตรงนี้ผมก็มี4ตู้กาชานะครับผมสำหรับตรงนี้ไอ้ตรงนี้คล้ายๆกับตั๋วแดงบ้านเรานะครับผม <laughs> บ้านเราเลย ก็จะมาสามารถแลกตัวละครได้นั่นเองนะครับผมอ๋อประมาณนี้นะครับผมสำหรับตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะ สามารถแลกได้หมดเลยนะครับผม รวมถึงตรงนี้อ๋อก็ไปคล้ายกันเลยนะแล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรไหนดูซิขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่งนะครับผมอ๋อเป็นการเติมเงินนะจ๊ะ และตรงนี้เนี่ยผมเป็นตั๋วเป็นตู้สำหรับค่าความสนิทของเพื่อนๆแน่นอนจากการเดาอันนี้เป็นตั๋วฟรีครับดูจากทรงแล้วอันนี้แหละคือตั๋วกาชาธรรมดาของบ้านเรานั่นเองนะครับผมสำหรับออสตาตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วมี rate drop ให้ดูไหมเนี่ยอยากดู rate drop มากเลย rate drop นะครับผมตัวละครก็ถือว่ามีหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยดูว่าดีอยู่นะเนี่ยโอ้โหไอ้ดูดิครับ rate drop ถือว่าตัวละครหลากหลายมากๆ SSR SP อะไรต่างๆนี่รวมกันหมดเลยเห็นไหมทุกคนนะ โอ้โหมีทั้งหมดกี่สายวะทุกคนดูสิเฮ้ยมันมีสายใหม่ด้วย <laughs> สายสีทองทุกคน เฮ้ยโคตรโคตรเท่อะ โอ้โหเฟี้ยวจัดอย่างนี้ผมชอบครับอย่างนี้ผมชอบกดไลค์เลยโอ้โหต้องอย่างนี้ดิวะ <laughs> บอกเลยว่าไม่เน้นตัวละคร tier list อะไรต่างๆครับตอนนี้เล่นเน้นอวยอย่างเดียวครับตอนนี้อวยอย่างเดียวโอ้โหตัวละครเยอะจริงนี่ผมสามารถไปโหลดกันได้นะทุกคนนะซึ่งเราขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วค่อยมาทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะและเจอกันใหม่แล้วกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ไปนี้แหละบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.